Welcome to your new class. Hello. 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 It's a brand new year filled with fun and learning. Nothing to fear. Sit back and listen. Lend me an ear. I am your teacher for the rest of the year. Hello everyone. Welcome back to school again. Even you cannot come to school, but you can enjoy with my lesson in this video. สวัสดีค่ะเด็กๆ ยินดีต้อนรับเด็กๆเข้าสู่การเรียนการสอนอีกครั้งหนึ่งนะคะ ถึงแม้ว่าเด็กๆจะไม่สามารถมาโรงเรียนได้ แต่เราก็สามารถสนุกกับบทเรียนไปด้วยกันได้ ขอให้เด็กๆมีความตั้งใจ และเตรียมตัวให้พร้อมสำหรับการเรียนในปีการศึกษานี้ค่ะ และนี่คือโฉมหน้าของหนังสือเรียนของเราในปีการศึกษานี้นะคะ Let's go number five แล้ว เพราะว่านักเรียนขึ้นชั้นประถมศึกษาปีที่ห้าแล้ว หน้าปกจะเปลี่ยนไปเป็นสีส้มนะคะ เพื่อนๆก็ยังคงจะเป็นเพื่อนๆคนเดิม ได้แก่ Andy Jenny Kate แล้วก็ Scott นั่นเองนะคะ แต่สำหรับวันนี้นะคะ เรายังจะไม่เข้าสู่บทเรียนในหนังสือเรียนกันค่ะ เราจะลองมาทบทวน การทักทายและก็การถามตอบ สารทุกข์สุขดิบง่ายๆกันก่อนด้วยบทเพลง เด็กๆเคยร้องเพลงนี้กันหรือเปล่าคะ ลองไปฟังกันดูนะคะ
Good morning, good morning, good morning.
How are you?
I'm fine, I'm fine, I'm fine, thank you. Good afternoon, good afternoon, good afternoon.
How are you?
I'm not good, I'm not good, I'm not good, oh no. Good evening, good evening, good evening.
How are you?
I'm great, I'm great, I'm great, thank you.
Let's sing.
How are you? How are you? คุณเป็นอย่างไรบ้าง คุณสบายดีไหม เด็กๆคงจะคุ้นเคยกับคำถามนี้ดีใช่ไหมคะ เวลามีคนถามเราว่า How are you? เราจะตอบด้วยคำว่าอะไรคะ ปกติเด็กๆก็จะตอบด้วยคำว่า I'm fine. I'm fine. ฉันสบายดี แต่จริงๆแล้วไม่ได้หมายความว่าเราจะตอบด้วยคำว่า I'm fine ได้อย่างเดียว I'm good. How are you? I'm good. ฉันรู้สึกดี แต่ถ้าฉันรู้สึกไม่ดีล่ะคะ I'm not good. How are you? I'm not good. แต่ถ้าวันนี้ฉันรู้สึกยอดเยี่ยมมาก วันนี้มีเรื่องดีๆเกิดขึ้นจริงๆ I'm great. I'm great. How are you? I'm great. เอาละค่ะ สำหรับบทเรียนแรกที่เราจะเริ่มต้นกันนะคะ เราจะมาทบทวน classroom language ภาษาที่นักเรียนใช้ในห้องเรียน เพราะว่าเราหยุดเรียนไปนาน เด็กๆอาจจะลืมได้นะคะว่ามีประโยคอะไรบ้างที่เราจำเป็นจะต้องรู้และจะต้องใช้เมื่อเราอยู่ในห้องเรียนวิชาภาษาอังกฤษ What do we say in our classroom? เอาละค่ะ Students อ่า ภาพที่หนึ่ง สิ่งที่เด็กๆจะพูดเมื่อต้องการขออนุญาตเข้าห้องเรียน คือ Excuse me, teacher. May I come in, please? Excuse me, teacher. May I come in, please? เด็กๆลองพูดตามสิคะ Excuse me, teacher. May I come in, please?
แล้วถ้าอยากจะขออนุญาตออกนอกห้องเรียนล่ะคะ เราจะพูดว่าอย่างไรคะ Excuse me, teacher. May I go out, please? Excuse me, teacher. May I go out, please? เด็กๆลองพูดสิคะ Excuse me, teacher. May I go out, please? เอาล่ะค่ะ ถ้าเกิดว่าเราในในระหว่างเรียนแล้วเราเกิดไม่เข้าใจสิ่งที่คุณครูกำลังสอนอยู่ เราอยากจะบอกว่าเราไม่เข้าใจ เราจะพูดว่าอย่างไรคะ Sorry, I don't understand. Sorry, I don't understand. Sorry, I don't understand. ขอโทษนะคะ หนูไม่เข้าใจค่ะ เมื่อไม่เข้าใจก็จะอยากถามคำถามใช่ไหมคะ แต่ก่อนที่เราจะถามคำถามเราก็จะต้องยกมือก่อน เพื่อให้คุณครูทราบว่าเด็กๆมีธุระจะพูดด้วย Excuse me, teacher. May I ask some questions, please? Excuse me, teacher. May I ask some questions, please? Questions แปลว่าคำถาม Ask แปลว่าถาม ขอโทษนะครับ คุณครูขออนุญาตถามคำถามได้ไหมครับ Excuse me, teacher. May I ask some questions, please? ถ้าในระหว่างเรียนแล้วเกิดตามเพื่อนไม่ทัน ไม่ทราบว่าคุณครูให้เปิดหนังสือเรียนในหน้าไหน เราก็อยากจะถามคุณครูใช่ไหมคะ Excuse me, teacher. What page are we on? Excuse me, teacher. What page are we on? Page ก็คือหน้านั่นเองนะคะ เด็กๆอยากถามว่าคุณครูครับ เราถึงหน้าไหนกันแล้วครับ Excuse me, teacher. What page are we on?
เอาล่ะค่ะ อันนี้ถึงตอนที่เด็กๆชอบแล้ว อยากขออนุญาตไปเหลาดินสอ พูดว่าอย่างไรคะ Excuse me, teacher. May I sharpen my pencil, please? Excuse me, teacher. May I sharpen my pencil, please? Sharpen ก็คือทำให้แหลมคมนั่นเองนะคะ May I sharpen my pencil, please? ก็คือขออนุญาตเหลาดินสอนั่นเอง สังเกตนะคะ ในทุกๆประโยคที่เราเรียนมา จะมีคำว่า please please ก็คือกรุณาหรือว่าได้โปรด จะทำให้ประโยคของนักเรียนมีความสุภาพมากขึ้น เวลาที่เราอยากจะขอร้องให้ใครทำอะไร เราจะลงท้ายหรือขึ้นด้วยคำว่า please และเมื่อมีใครให้ของเราหรือทำอะไรให้เรา เราอยากจะขอบคุณ เราก็พูดด้วยคำง่ายๆว่า Thank you. Thank you. Thank you. How about your teacher? แล้วคุณครูของนักเรียนล่ะคะ คุณครูพูดว่าอะไรบ้าง เมื่อต้องการให้เราทำสิ่งใดในห้องเรียน เด็กๆจำได้บ้างไหมคะว่ามีประโยคอะไรที่คุณครูมักจะพูดบ่อยๆในห้องเรียน What do they say in the classroom? เวลาที่คุณครูอยากให้นักเรียนสนใจหรือมองไปที่สิ่งใด ครูจะพูดว่า Look. Look. ถ้าอยากให้ฟัง ฟังอย่างตั้งใจก็จะพูดว่า Listen carefully. Listen carefully. Listen carefully. แต่ถ้าเด็กๆส่งเสียงดังเกินไป มันเป็นเวลาที่เราต้องการความเงียบ ครูก็จะพูดว่า Be quiet, please. Be quiet, please. Be quiet, please. แต่ถ้าถึงเวลาที่ครูอยากให้นักเรียนฝึกพูด ครูก็จะบอกว่า Say. Say.
ถ้าถึงเวลาที่เราจะต้องฝึกสนทนา หรือเราจะต้องคุยกัน ครูก็จะพูดว่า Let's talk. Let's talk. ถ้าถึงเวลาที่เราจะต้องใช้ความคิด ครูก็จะพูดว่า Think. Think. Think แปลว่าคิดนั่นเองนะคะ ถ้าคุณครูอยากจะชวนให้เด็กๆอ่านหนังสือในหน้าใดหน้าหนึ่ง ครูก็จะบอกว่า Let's read. Let's read. ถ้าเรียนมาจนครบแล้ว แต่อยากให้แน่ใจว่าเด็กๆเข้าใจหรือเปล่า ครูอยากให้ทบทวน ครูจะพูดว่า Review. Review. Review แปลว่าทบทวนนั่นเองนะคะ The time to be awesome is now. เป็นยังไงกันบ้างคะเด็กๆ ฝึกออกเสียงตามคำศัพท์ที่ครูสอนหรือเปล่าคะ เด็กๆต้องฝึกออกเสียงตามด้วยนะคะ ฟังซ้ำบ่อยๆ แล้วก็ฝึกออกเสียงตามบ่อยๆ ฝึกซ้ำๆจนเกิดความชำนาญ เด็กๆก็จะมีความมั่นใจในการใช้ภาษาอังกฤษมากยิ่งขึ้น แล้วพบกันใหม่คราวหน้ากับเรื่องราวต่อไปที่เราจะเรียนกัน เตรียมตัวให้พร้อมนะคะ